สวัสดีครับทุกคนผม Steve Ghost Hunter ในวันนี้นะครับผมจะมาเล่น phasmophobia คูณ15 ในด่านคุกวัยหนุ่มนะฮะ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะ นี่คือบ้านคลองเตย ส่วนอันนี้คือบ้านฝั่งธนนะฮะ เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเจอผีพ่อบ้านหรือผีลูกบ้านนะฮะแม่งผมว่าผมเจอผีถือเหล็กขูดชาร์ปมาแทงผมแน่เลยว่ะเย็ดเค มึงจะเอาเหล็กหรือจะเอาเอ็นวะไอ้สัส นี่นะครับ quest ก็จะมีใช้โทรโข่ง repel แล้วก็ clean เว้ย quest ถือว่าง่ายเลยครับเกมนี้โอเค ผมจะเอาของไปเตรียมก่อนนะเหมือนเดิมทุกคนตามสูตรคูณ15แต่ ผมภาวนาอย่างหนึ่งนะอย่าให้แม่งเกิดในบ้านตัวเองเลยเอาจริงแม่งเล่นยากชิบหาย มันจะเป็นภาพเดียวกับด่านไอ้นี่ฮะด่านแคมป์ใหญ่ที่ผมเล่นน่ะ แบบโอ้โหเกิดแบบโอ้โหลึกมากอะฮะ คือแบบ เราทำได้แค่ฟังเสียงเท่านั้นนะฮะ อย่างเดียวเลยทำได้แค่ฟังเสียง จะล่อมันให้ออกมา ก็ยากนะเอาจริง เว้ยถ้ามันเกิดในฮกจริงผมว่า คือถ้าฟังแล้วเนี่ยมันเป็นผีเดินปกติผมก็จีโกเน็กอะผมไม่รู้แล้ว หรือจะเสี่ยงก็ได้นะ แต่ผมว่าทำอย่างนั้นนะผมว่าโอกาสตายแม่ง 80-90% เลยนะด่านเนี้ย เพราะว่ากว่าที่เรา โหทุกคน อ่ะผมเอาของทุกอย่างมาไว้ด้านหน้าใช่ป่ะ แล้วหน้าตรงนี้ แล้วถ้าผมจะเทสผีอีก ผมก็ต้อง อพยพของทุกอย่างอะ ไปหน้าคุกอะฮะซึ่งมันไกลมากเลยนะเว้ย นะฮะ มันไกลมากเลยแบบโอ้โหระยะทางอะเอางี้ดีกว่าเราเล่นโหมดปกติธรรมดาใช่ป่ะ แม่งยังนานเลยกว่าเราจะเดินแบบจากด้านหน้าไปในคุกอะฮะ แบบเล่นโหมด profess nightmare อย่างเงี้ยแบบเป็นวิ่งได้อะไรได้อะโอ้โหแม่งยังนานเลย นะคูณ15นี่โอ้โหเหมือนเต่า คิดภาพนะว่าตัวเองเป็นเต่า แล้วถามว่า ไป test ในคุกอะ โอกาสตายสูงไหมโอ้ผมบอกเลยว่า สูงมากครับผมให้เลยนะ 80% เพราะว่าตัวละครเราเดินช้า นั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็นแบบคูณ10เงี้ยได้อยู่ ผมถ้าใครดูผมมานานจะจำวิธีเล่นของผมได้นะในคุกอะก็คือ ผมจะเข้าไปแอบห้องแรกซ้ายสุด แล้วมันจะมีเตียงให้แอบอะฮะแล้วก็เอาธูป เอาอะไรก็แล้วแต่เอาดอท เอาพาราโบลิกไปฟังอะไรประมาณเนี้ย หา info ไป นั่นแหละครับ หยิบไปดิ นั่นแหละ แต่ว่า พอมันเป็นคูณ15เนี่ยโอ้โหผมว่าทำอย่างนั้น ผมใช้คำว่าฝืนดีกว่า มันฝืนมากๆฮะมัน อย่างที่ผมบอกไปอะว่าคูณ15เนี่ยไม่ยากก็ง่ายไปเลยครับ คือง่ายนี่คือโคตรง่ายนะ แบบเราเจอผีง่ายไง หรือว่าผีเกิดใกล้ๆอะฮะมันก็ง่าย แบบเราเข้ามาเรารู้ผีเลย เราก็แค่หาวิธีเอาตัวรอดจากมันวิธีรับมือก็พอ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นผีแบบโอ้โหยากนี่ปล่อยดีกว่า เราอย่าไปฝืนมันเลยเย็ดเค แม่งผมเอาจริงนะผมว่าวันนี้ผมเจอผีใส่ชุดทหาร มีผ้าพันคอ แน่เลยว่ะ แม่งถือเหล็กขูดชาร์ปมาแทงผมแน่เลยผมบอกให้ ผีพ่อบ้านผีพ่อบ้าน โอเคครับกล้องเอาไปแล้ว EMF ไม่ต้องหรอกไม่มี quest กางเขน โอเค นี่ครับผมแนะนำเฮ้ยทำไมหยิบไม่ได้อ่ะ ผมแนะนำถืออันนี้ไปด้วยครับตะเกียงนะ มีประโยชน์มากครับตะเกียง ผมแนะนำเลย ของดี ถ้าเป็นคูณ15นะผมแนะนำว่าให้โรยเกลือด้านหน้านะครับเอ้ยไม่ใช่ด้านหน้าดิ ด้านนอก เพราะว่าแป๊บหนึ่งนะ โอเคกางเกงหนีบไข่ มาแล้วมาแล้ว ทุกคนน่ารู้ว่าผมจะเล่นห้องนี้ใช่ไหม เฮ้ยผมเข้ามาลึกอย่างวะอย่าเพิ่งล่านะหยิบของไปเสร็จ โอเค ผมจะเล่นห้องนี้ใช่ไหมแต่ว่าคูณ15เนี่ยถ้าเราจะล่อผีผมว่ามันเสี่ยง มากเลยครับ เสี่ยงตายด้วยแล้วก็เสี่ยงที่ผีจะไม่เหยียบเกลือด้วยเข้าใจไหม คือถ้าเราจะล่อให้มันมาเหยียบเกลือผมว่าเราจะตายก็ได้ นึกออกไหมเพราะว่าตัวละครเรามันหนีไม่ได้อ่ะ แต่ถ้าเป็นไม่ได้อ่ะถ้ามันมาถึงใช่ไหม เราก็โรยเกลือแบบตั้งแต่เนิ่นๆเลยตั้งแต่แบบตรงกลางไปเลยครับ พอมันเหยียบเกลือปุ๊บโอเคเราก็จะรู้ว่าเป็นเลดหรือเปล่าแค่นั้นเลย easy แต่ผมภาวนาอย่างเดียวพออย่าไปเกิดในคุกเกิดชั้น2ก็ได้ชั้น2เกิดด้านหน้า ตรงกลางตรงซ้ายก็ได้ขอแค่นี้แหละ คูณ15วัดดวงอ่ะทุกคน มันวัดดวงมากๆเลย คือ เราต้องมีดวงในการเล่น ดวงก็ส่วนหนึ่งฝีมือก็ส่วนหนึ่ง แต่ผมว่ายังไงดวงก็เยอะกว่าว่ะคูณ15เอาจริงแม่ง ฝีมือมันโอ้ผมว่ามันฝืนอะ ผมใช้คำว่าใจดีกว่าใช้ใจเล่น ตายก็ตายวะช็อตนี้ โอเคครับ ก็น่าจะหมดแล้วเนาะของที่หยิบมา พอแล้วครับแค่นี้แหละ ไปครับลุย เดี๋ยว เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะไปฟังเสียงก่อนว่า มันอยู่ใกล้หรือเปล่าถ้ามันอยู่ใกล้ก็ดี เราจะได้ วางแผนเลยนะว่าจะได้ยังไง แต่มีคีนกับ repel อ่ะมันไม่ยากใช่ไหมกับโทรโข่งอุ้ยง่ายเลย quest เนี่ย แต่ ต้องชัวร์ก่อนนะ มาแล้วครับผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะถือธูป2อันแล้วก็ โทรโข่งนะ เฮ้ย เอาโทรโข่งมาดิ มาแล้วครับ เอากางเขนมาวางก่อนนะเผื่อแม่งเกิดตรงนี้ผีแม่งเกิดตรงนี้ได้นะเว้ย เอามาก่อน ทุกคนอย่าลืมนะว่าผีเกิดตรงนี้ได้นะเว้ยโอเคไม่เกิดก็ดีละ เกิดไหนวะ เฮ้ย อู้เกิดไม่ไกล แต่เดี๋ยวกางเขนผมไปไหนอะ เฮ้ยทุกคนกางเขนผมหายเห็นป่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ ทำพาราโบลิกก่อน เฮ้ยมาได้ แอบก่อนเลย ขึ้นไปชั้น2แล้ว รอมันคุยอ่ะคุยดิ โอเคอยู่ล่าแล้วทุกคนกางเขนบัก เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อุ้ยมันอยู่ใกล้ทุกคนแต่เดี๋ยว กางเขนบักฮัลโหลทุกคนมันหายไปแล้ว โอ้ my god โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ผมว่ากางเขนแนะนำว่าวางบนโต๊ะดีกว่าว่ะแม่งอยู่ไหนวะ เอามาก่อน โอเคผมคิดเอ๊ะประตูมันเปิดว่ามันปิดอยู่นี่ โอเคครับเดี๋ยววาง อันนี้ก่อนนะกางเขนวางไว้บนโต๊ะดีกว่าครับ มันจะได้ไม่บั๊กโอเคดอทก็มุมนี้เลยนะ โอเค ไม่เอาอ่ะมืดไป วางบนพื้นอย่างนี้ดีกว่าครับ โอเคส่วนตะเกียงก็เอาไว้หน้าห้องแบบนี้ ธูปโอเค เอาตะเกียบมาก่อนก็ได้มั้ง เพราะว่าเราต้องไงก็ต้องเล่นน่ะ นี่ครับโอเค วางตรงนี้ แล้วก็วางยาวไปเลยอะ ยาวๆฮะตรงนี้ด้วยอ้าวมันไม่จุดวะ ล่างเนี่ยผมกลัวแม่งล่าวะ ยังไม่ล่าครับ เอาวางมาก่อนได้ ถือว่าสว่างเลยแหละ ทีนี้ก็ เอาธูปมาครับ แล้วก็ motion sensor motion sensor เอาไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเผื่อเราเจอแบบ ผี stalker นะ โอเคธูปก็ เอาวางไปก่อน โอเคเดี๋ยวเกลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะโรย ด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนู้นเลย ไม่ดิผมว่าลึกไปว่ะผมว่า โอ้ย กล้องเนี่ยเอาไว้บนโต๊ะ โอเค นี่เดี๋ยว โรยตัวนี้ก็ได้อะถ้ามันมานะยังไงแม่งก็ต้องเดินผ่านตรงนี้อยู่แล้ว เพราะยังไงเราก็ต้องจ่ายธูปแล้วก็วิ่งแบบครับอาจจะต้องเสียเยอะหน่อยนะ ผมดูแล้วนี่ผมโรยไปเลยตรงนี้ เหยียบแน่นอน เหยียบแน่นอน นะจ๊ะโอเค ผมแนะนำว่า เอาธูปวางไว้ตัวนี้หนึ่ง เพราะว่าผมสามารถปุ๊บผมจะหยิบแล้วผมจะรีบวิ่งเข้าห้องโอเคไหม อ่ะวางตัวนี้ก็ได้ตรงตะเกียงโอเค เอ๊ะทำไมเสียงเงียบจัง ไม่ล่าเลยเหรอ มาผมพร้อมแล้ว มาแล้วทุกคนครับ มาผมจะล่อแล้ว มาดิ ยังไม่มาวะ โอเคไม่เป็นไร quest ผ่านแล้วเหลือคิงกับดีเพล เดี๋ยวผมต้องเปิดประตูตรงนี้ว่ะ มันไปในคุกแล้วอ่ะ ผมเปิดประตู ต้อนรับมันก่อนครับ โอเค ผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตะเกียงอันนี้เดี๋ยวเหยียบมาหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ เอ้ยผมว่าตรงเกลือดีแล้ว โอเคครับทีนี้ มันสว่างไปวะผมว่าสว่างมากเลยนะ ผมว่าไอ้หน้าห้องเนี่ยไม่ต้องหรอก เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยฮะ อ่ะผมว่ามันสว่างไปว่ะ เออนี่ เอ้ยไม่เดี๋ยวว่ามันมืดไปใช้คำผิดขออภัยครับ โอเคทีนี้ รอเลย ผมยังไม่ได้ตัดผีใช่ป่ะตัดเดียวเจนก่อน แต่ผีเป็นผีโดยปกติอะดิ แต่เวลาจุกผมแนะนำว่า ปิดไอ้นี่ไปเลยนะอย่าไปเปิดค้างไม่ดี เสียจังหวะจุดธูปด้วย เฮ้ย ล่าเดี๋ยววะ โอ้เงียบเกินวัยรุ่น ยังไม่ล่าครับตอนนี้ จะให้ผมเดินไปสมัตก็ไม่ใช่เรื่องนะผมโรยเกลือแล้วเนี่ยผมจะถ่ายรูป มันไม่มาวะ ไม่ใช่ดีมอนละมั้งผมว่า ดูจาก คูลดาวน์แล้วเนี่ย ค่อนข้างนานแล้ว เฉดหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเราช่างสังเกตเราก็มีโอกาส ตอบเฉดถูกได้เหมือนกันนะ เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะนิ่งนานผิดปกติแล้วเนี่ย ขอตัดดีมอนก่อนแล้ว มาแล้ววะ เฮ้ย มันไม่มาหาผมเลยทุกคนทำไงดีวะเนี่ย เย็ดแค่ เอางี้แต่ขอตัดผีก่อน เดินปกติใช่ป่ะโมลอยไม่ใช่ทาเยไม่ใช่ทวินไม่ใช่ฮันตูไม่ใช่เลเวแนนไม่ใช่ ไรจูไม่รู้ครับไมลิงไม่ใช่โอเค มันไม่มาหาผมเลยทำไงดีวะ ผมโรยเกลือไปเยอะด้วยครับ เสี่ยงไหมผมว่าเสี่ยงตายนะเว้ย ผมว่าเสี่ยงตายนะถ้าจะแบบ ไปยืนโผล่หน้าให้มันเห็นน่ะ เนี่ยเราไม่รู้ว่าผีจะมาเมื่อไหร่อ่ะ แล้วเสียงที่มันจะไม่เหยียบเกลือด้วยก็มันไม่มาผมทำไงดีวะ มันไม่มาหาผมเลยทุกคนมันล่าแล้วมันออกซ้ายขึ้นชั้น2เลยอ่ะโอ้ หรือมีอีกวิธีนึง โอ้แล้วผมโรยเกลือไปหมดเลยดีผมแบบมั่นใจเกินอ่ะ อีกวิธีนึงคือแบบ smudge ห้องแม่งเลย เอากางเขนเอาเกมวาง test แบบพวก ไอ้พวก Onryo Shade อะไรพวกเนี้ย ได้นะ เอาไงดี ตัดสินใจยากกูนะ เพราะมันไม่มาหาผมเลยครับ โห ยากอะ่ะ ถ้าผม smudge ถ้ามันมาจริงนะผม smudge เนี่ยผมวิ่งไปไม่ทันแน่ ไม่ไหวแล้วว่ะขึ้นชั้น2เลยแหละ มาดิ ไม่มาวะ เหยียบเกลือครับกูตายไหมเนี่ย จ่ายรัวๆ เฮ้ยเอาดี โอ้โหหมดทั่วโอ้โหหมดเลย โอ้โห จุดอะไรป่ะ โอเคโอ้โห หมดหน้าตัก ไม่ใช่เฉดครับเอ้ยไม่ใช่เลด โอ้โหไรจูไม่ใช่ โอ้ my god ทุกคนผมบอกเลยผมต้องเดาแล้วว่ะ หายหมดเลยทูบนี่หมดเลยทุกคน โอ้ my god หมดเลยอ่ะทูบผมไปหมดเลยอ่ะเอางี้ถ่ายรูปกันครับ โอ้โห เจ็ดเค ทุกคนไม่ต้องคาดหวังว่าผมจะต่อผีถูกนะผมเอาตัวรอดพอแล้วอ่ะเกมเนี้ย แม่งโอ้โห หมดเลยหมด4อันเลยรวดเดียวปั๊มรูปเลยครับ เอาให้เต็มเลย พอแล้วครับพอแล้วมา แล้วผมจับเวลาช้าด้วยนะผมบอกก่อนตั้งแต่สมัตแรก อาจจะคลาดเคลื่อนครับ อาจจะคลาดเคลื่อนผมบอกไว้ก่อนนะ เฮ้ย ล่าหรอดีมอนปะเนี่ย โยไคไม่ใช่ demon เปล่าวะ ไม่รู้สิผมจับเวลาช้าด้วยปะ แอบก่อน เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงมาได้ไงเฮ้ย กูปิดประตูอยู่กูแอบอยู่มึงมาได้ไงอ่ะเฮ้ยอะไรกันน่ะ โอ้โห เย็ดแค่กูโดน โอ้โหมันเอาเหล็กขูดช้ามาแทงผมจนได้ตัวอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้ demon เหรอโอ้โหโอบาเค
I've prepared some jobs for you.
โอ้โหผมไปล่อมันตั้งนานแม่งไม่มาเพราะผมแอบแม่งมาโอ้โหทุกคนดูดีดูดิโอ้โหเซ็งว่ะ โอบาเกะโอ้โหผมบอกเลยนะโอบาเกะนี่ดูไม่ได้เลยครับคูณ15นะ มันแล้วแต่ด่านว่ะ แต่ด่านเนี้ยดูไม่ได้ครับดูไม่ได้เลยเพราะว่า โหโอ้โหแล้วผมโอ้โหผมจ่ายแบบหมดหน้าตัก4อัน มันมาได้ไงอ่ะ โอ้โหแม่งกูแตกอีกแล้ว นี่ครับเวลาที่ผมมีชีวิตรอดนะ18นาที8วินาทีครับ detail ผมให้ดู detail กัน detail ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก โอเค โหโอบาเกะผมบอกเลย test ยากครับคูณ15เพราะว่า เราคงไม่มีเวลาไปโฟกัสผีหรอกเราโฟกัสแค่ว่าเราจะจุดธูปทันหรือเปล่าเราจะแอบทันหรือเปล่าแค่นี้เองแค่นั้นเลย นะ เราจะสังเกตโอบาเกะได้ก็ต่อเมื่อเป็นพวกด่านเล็กๆครับอย่างเช่นด่าน อะไรด่าน Tanglewood Edgefield Ridgeview อะไรพวกเนี้ยมันยังแบบมีโอกาส test มีโอกาสสังเกตได้มากกว่าเพราะว่าเราเสียแค่ธูปเดียวใช่ไหม แค่ธูปเดียวเท่านั้นครับ โอเค มันมาได้ไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่ะ ผมแอบอยู่นะเว้ย เย็ดเข้แม่งกูโดนอีกแล้ว นะ โอ้เซ็งว่ะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การโดนต่อของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันด่านต่อไปเป็นด่านลองบอสนั่นก็คือ Point Hope นะครับ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ